สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test การใช้งาน ตัว dummy battery NP-FW 50 ใช้กับกล้อง Sony A5100 A6000 A6001 A6300 A6400 แล้วก็ A6500 ทำตามนี้ใช้งานได้แน่นอนครับ ไม่ขึ้นเครื่องไม่ฟ้องว่าแบตหมดใช้งานไม่ได้ครับ เอาตัวอะแดปเตอร์ที่ให้ไปเสียบกับตัวแปลงสัญญาณ โดยที่สายนี่ยังไม่เสียบกับอีกข้างหนึ่งนะครับ สำคัญเลยสาย2ตัวนี้ยังไม่เสียบด้วยกันจนกว่าจะ ต่อให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เสียบปลั๊ก เปิดไฟ รอไฟกระพริบ จนสีแดงติด เสร็จแล้วเราค่อยมาที่ตัวกล้อง ใส่ตัว แบต เข้าไป แล้วก็ปิดฝา ตรงฝาจะมียางอยู่ เปิดยางเพื่อให้สายลอดออกมา เสร็จแล้วที่ปลาย ก็เอาปลายทั้งสองข้างมาเชื่อมต่อกัน แบบนี้ แล้วก็เปิดเครื่อง ใช้งานได้ อันนี้โหมดวิดีโอนะครับ โฟกัสก็ใช้งานได้ ระบบสัมผัสหน้าจอใช้งานได้ โหมดถ่ายภาพ ถ่ายรัว ปรับสปีด ปรับรูรับแสง แล้วตัวนี้ก็สามารถใช้กับ power bank ได้ ใช้ power bank ก็ขั้นตอนก็เหมือนตอนแรกเลยครับ เสียบตัวนี้ รอไฟแดงขึ้นติด เสร็จแล้วตัวกล้อง ก็ใส่ ตัวแบตเข้าไปปิดฝา แล้วก็ปลายสายมาเสียบกัน แล้วก็เปิดกล้อง อันนี้ใช้ไฟจาก power bank นะครับ ถ่ายวิดีโอยาวๆก็ได้ สำหรับเวลาไปข้างนอกที่มันไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบนะครับ ครับ แล้วมาดูวิธีการที่ต่อ ที่ผิดทำให้กล้องขึ้นมาว่าแบตหมด คือลูกค้าส่วนใหญ่จะ ต่อ เส้นนี้เข้าด้วยกันก่อน แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบที่ปลั๊ก แล้วก็ใส่ตัวแบตเข้าไปที่เครื่อง เปิดไฟ ไฟแดงติด เปิดกล้อง แต่ใช้งานไม่ได้ เครื่องขึ้นมาว่าแบตหมด ปิด เปิดใหม่ ก็ใช้งานไม่ได้ เพราะสาเหตุเกิดจากเราเสียบตัวนี้ ก่อนที่ ไฟแดงจะขึ้น วิธีการแก้คือถอดตัวนี้ปิดไฟให้ไฟแดงดับ ไฟแดงดับเสร็จ เราเปิดไฟรอไฟแดงขึ้น แล้วค่อยเอาปลายสายสองเส้นนี้มาเสียบกัน แล้วเปิดเครื่อง อ๋อ นี่อยู่โหมดวิดีโอนะครับ ใช้งานได้ปกติ